สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ขอยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่ช่อง Chill Day ชิวๆไปกับกรนะครับ สำหรับทริปนี้นะกรจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่ ทุ่งดอกบัวตองอีกรอบนะไปอีกแล้วนะครับ สำหรับเส้นทางที่ผมไปก็นี่เลยหนองเขียว ทางเดิมนะ ก็สำหรับทริปนี้จะไปเที่ยวทุ่งดอกบัวตองแล้วก็เช้ามา เราเที่ยวตรงดอกบัวตองเสร็จแล้วก็ไปต่อที่ภูชี้เพ้อนะครับไปดูก่อนว่าไปได้ไหมไปลองซ้อมดูก่อนนะ ไปภูชี้เพ้อเสร็จเราจะตรงไปที่สบเมยอีกแล้วนะครับเราจะไปที่กอเซโลนะครับฝนเพิ่งจะหยุดไปได้สัก3วันครับถ้าเป็นพรุ่งนี้ก็รวมไปแล้ว4วันนะไม่รู้ว่าถนนทางขึ้นจะดีหรือเปล่านะครับที่กอเซโลผมดูในเพจก็ถนนตอนช่วงฝนตกนี่เละมากเลยไปรอลุ้นกัน นะครับ นี่นะตรงนี้แหละที่เราจะกางกัน เดี๋ยวเราลองไปถามดูโอ้ คนกางเยอะแยะเลย โอเคครับ คนกางเยอะเลย
จุดกางเต็นท์ที่กรมากางนะครับ จะชื่อว่าบัวตองมองดาว พอมาถึงปุ๊บก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับ รีบกางเต็นท์เป็นอันด่วนนะครับ เพราะว่ามืดแล้วนะครับ ก็เหตุผลที่มาดึกเพราะว่าเลิกงานปุ๊บก็รีบมาเลย จะได้มีเวลาไปเที่ยวที่อื่นด้วยนะ เดินทางกลางคืนก็ได้ฟีลลิ่งไปอีกแบบนะครับ สำหรับคืนแรกก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็นอนดูดาว บรรยากาศดีมากเลยนะครับ อากาศเย็นสดชื่น ไม่ร้อนเลยสักนิด
สำหรับลานกางเต็นท์ตรงนี้นะ มีห้องน้ำด้วยนะครับเป็นแบบชักโครกนะครับ น้ำไหลดีแล้วก็มีห้องอาบน้ำด้วยนะครับ เมื่อกี้เพิ่งอาบเสร็จน้ำเย็นมากแต่ก็ไหวอยู่ อุณหภูมิตอนนี้นะ17องศา โอ้16เลยนะครับ 2 ทุ่มนะครับ มาค่อนข้างดึกเลยไม่อยากเสียงดังนะครับ เลิกงานปุ๊บรีบมาเลยครับเลิก5 โมงใช้เวลาประมาณสัก เกือบ2 ชั่วโมงนะ
Morning ครับเพื่อนๆ เช้านี้ อุณหภูมิ 16 องศา เย็นสบาย
นี่ขับจากที่เรากางเต็นท์มาเมื่อกี้นะครับไม่ถึงกิโลใกล้ๆเลยถึงแล้วทุ่งดอกบัวตองนะครับ นี่โอ้บานเยอะเลย เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนกันนะปีที่แล้วคลิปที่แล้วนู้นเราไม่ได้ขึ้นข้างบนนะข้างบนนู้น
โอเค let's go ข้างบนก็จะมีของขายนะครับ เป็นพวกผลไม้ นี่นะ มีกาแฟ นี่มีส้ม ส้มสายน้ำผึ้ง เสียนท้อ เมลอน กาแฟก็มีขายนะครับ ดอกบัวตองปีนี้มีทั้งเหี่ยวทั้งกำลังจะบานพร้อมๆกัน เพราะว่าก่อนอันนี้ฝนตกทริปที่แล้วที่เราเจอ ฝนตก2วัน3วันติดต่อกันเลย มันก็เลยบานแบบ ไม่เต็มที่อะครับ มา เรามาดูกันเลย นี่เลย ตอนนี้นะ ยังบานไม่เต็มร้อย ถ้าร้อยต้องบานให้หมดนะ ยังตุมๆอยู่เลย ตอนนี้เป็นวันที่ 11 ตุลานะครับ คิดว่าอีกสัก 1-2 อาทิตย์น่าจะบานเต็มทุ่งนะครับ นี่นะ ยังบานไม่เต็มเลย แต่ก็นักท่องเที่ยวมาเต็มเลยนะครับ นี่ นักท่องเที่ยวมาเยอะ ไป อีกนิดเดียวเดี๋ยวจะถึงยอดละ
ก็สำหรับที่ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะไปกันต่อที่ภูชี้เพ้อนะครับภูชี้เพ้อเนี่ยถ้าดูใน Google Map เนี่ยมันจะอยู่ในฝั่งของเชียงใหม่ใช่ไหมครับ แต่ว่าถ้าเราจะเดินทางเนี่ยให้เดินทางจากนี่แหละครับ ดอยแม่อูคอนี่แหละครับ ฝั่งของแม่ฮ่องสอนนะครับแล้วก็รู้สึกว่าจะเป็นทางดินนะ ไม่รู้ว่าไปได้หรือเปล่าแล้วเราต้องลอง ชีวิตนี้เราต้องลองอย่าไปกลัวนะครับ ก็คือไปลองเส้นนี้เซิร์ฟๆดูก่อนนะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่กอเซโล คืนนี้เราจะไปนอนกันที่กอเซโล มาดูกันเพื่อนๆว่าเราจะไปถึงไหม โอเค กลับไปเก็บเต็นท์กันก่อน เดี๋ยวเราเก็บเต็นท์กันก่อน
เรียบร้อยเลยตอนนี้ รถเปิดไม่ติดนะครับ น่าจะเกี่ยวกับไอตัวสปอตไลท์ที่เราติดเองนะ ถ้าดีหน่อยก็น่าจะแบตหมด เดี๋ยวลองดูก่อนนะ ขอบคุณมากๆครับ โอ้โห เรียบร้อยรถนะครับ โอ้โหต้องขอบคุณ พี่เอกมากๆเลยเนี่ย แกเป็นหุ้นส่วนของลานกางเต็นท์มองดาวตรงนี้นะ จะบอกว่าตอนเช้าอ่ะผม ตื่นมาแล้วก็ไปดอกบัวตอง แล้วก็กลับมาเพื่อจะเก็บเต็นท์ใช่ไหม พอทีเนี้ยเก็บของอะไรใส่อะไรเรียบร้อยหมดแล้วอ่ะ เอ้าสตาร์ทรถเงียบไม่ใช่สตาร์ทรถดิ แค่บิดกุญแจก็คือจอมันดับอ่ะ เฮ้ยเป็นไรวะ ก็เลยรื้อใหญ่เลย แล้วก็มีพี่เขามาพอดีให้ความรู้เรื่องไฟสปอตไลท์อะไรพวกเนี้ย เราคือ เป็นสายที่ว่าเราติดเองไง อยู่บ้านนอกไง ช่างจริงๆไม่ค่อยมีหรอก แล้วก็เลยติดเองบ้าง ไม่ได้ใส่รีเลย์มีฟิวส์นะ แต่ไม่ได้ใส่รีเลย์ก็นั่นแหละ น่าจะเป็นเหตุผลหลักๆที่มันรถเรามีปัญหา ผมบิดกุญแจแล้วหน้าจออะไรไม่ขึ้นสักอย่างเลยครับ แล้วทีนี้ทำไง พี่เขาว่าน่าจะแบตหมดหรือเปล่า พี่เขาบอกลองเข็นสตาร์ทดู ก็นั่นแหละกำลังยู้รถขึ้นมาที่กำลังจะสตาร์ทนะ แล้วก็บิดกุญแจ เอ้าหน้าปัดขึ้นเฉยเลย อะไรวะ งงมากอาการแบบนี้คือเหมือนอาการผีเข้าผีออกเลยนะ ไม่เหมือนอาการแบบแบตหมดหรืออะไรอย่างนี้เลย ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันเป็นเพราะอะไรนะ โอเคเราไปกันต่อนะกับ ภูชี้เพ้อนะครับ สำหรับใครที่ ไม่สะดวก ที่จะไปลานกลางเต็นท์อะไรพวกนี้นะ มันจะมีก่อนถึงทุ่งดอกบัวตองนะครับ จะมีจุดของอุทยานอยู่ตรงนี้นะ เนี่ยจะมีลานกลางเต็นท์มีร้านอาหาร มีห้องน้ำห้องท่าโอเคเลยที่นี่นะ แล้วก็มีเจ้าหน้าที่คอยดูแลรักษาความปลอดภัยอยู่ตลอดนะ ตรงนี้ เราสามารถมานอนตรงนี้ได้ นอนเสร็จตื่นเช้าเราค่อยขับรถขึ้นไปที่ทุ่งดอกบัวตองก็ได้นะสำหรับแบบคนที่มีครอบครัวมาเที่ยวอะไรเงี้ย ตรงนี้ก็โอเค นี่ส่วนตรงนี้นะครับจะเป็นตลาดม้งนะ ก็จะมีชุดชนเผ่าม้งนะครับ เต็มไปหมดเลยนะ ทุกร้านแล้วก็จะมีร้านกับข้าวนะ บรรยากาศประมาณนี้เลย โอ้นี่ไง ตรงนี้ไง โอ้โห ถนนภูชีเพ้อ4 กิโล เดี๋ยวลองไปถามพี่เขาก่อน ไปได้ไหม อันนี้เข้าได้ไหมครับ ครับผม ลองดูก่อนครับ ครับผม พี่เขาบอกว่าเราจะขึ้นไปได้ไหม ถ้าแบบเนี้ยได้ ไม่กลัวหรอก ได้ ชิลเดย์ซะเปล่า ทางไหนวะ น่าจะทางนี้แหละ ที่เรา จะมาให้ได้ เพราะว่าเราจะมาซ้อมก่อนที่เราจะไปกอเซโลนะ ทางแบบเนี้ยเราสบายอยู่แล้วเห็นไหม โอ้ ไม่ใช่ปัญหา มาแล้วปัญหา ล่องลึกอยู่เด้อ
เอาเรื่องอยู่นะท้ายนี่คือเหมือนงูเลยตอนเนี้ย เอาเรื่องอยู่นะ โอ้ no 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 หอบเลย เพื่อวิวต้องไปเพื่อคนดู ที่จอดนี่ไม่ใช่อะไรนะพักเหนื่อยแป๊บนึง ขับรถขึ้นมานี่เหมือนวิ่งขึ้นมาเลย มันลื่นนะครับ ลื่นลื่นลื่น ขาขึ้นก็อีกอย่างนะ ขาลงนี่ก็อีกแบบนะ ขาลงก็น่าจะสุดๆเหมือนกันนะเพราะมันลื่นนะเนาะพี่ที่พักอะที่ลานกางเต็นท์อะเขาบอกว่าโอ้ยถ้ารู้ว่าจะมาภูชีเพ้อเนี่ยบอกก่อนก็ได้ตอนเช้าจะขับรถขึ้นมาส่งให้อย่างเงี้ยใครที่มาเที่ยวดอกบัวตองแล้วอยากขึ้นภูชีเพ้อด้วยนะก็ไปพักที่ลานกางเต็นท์มองดาวก็ได้นะครับ บอกพี่เขาด้วยว่าอยากจะไปภูชีเพ้อนะลองถามเขาดูมีค่าขึ้นไหมแต่ดูทรงเหมือนจะไม่มีแหละเขาใจดี <laughs> แต่ถ้ามีก็คงไม่เยอะหรอกไม่แบบชาร์จเป็นพันขึ้น10 คนอะไรอย่างงี้ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกเพราะว่ามันก็ไม่ได้ไกลหรอกนะ4 กิโลแต่ผมขับมาเนี่ย <laughs> 4 กิโลแบบเนี้ยโอ้โหสักครึ่งชั่วโมงได้นะผมว่านะเขาบอกว่าถ้ามาให้มาเช้าเช้าทะเลหมอกจะสวยนะครับแต่ว่าตอนนี้บวกด้วยที่รถเราเกิดปัญหาตอนเช้านะก็ตอนเนี้ยเป็นเวลาสัก 10:57 น.ไป 11 โมงแล้วกันก็เดี๋ยวขึ้นไปชมไปเที่ยวอยู่สักชั่วโมงนึงก็ได้อะแล้วก็สักเที่ยงเนี้ยเราลงไปกินข้าวแล้วก็ยาวไปเลยกอเซโลนะเหนื่อยแน่ๆผมว่าทริปเนี้ยดูจากแค่มาภูชีเพ้อถนนยังขนาดนี้นะถ้ากอเซโลนี่ มีแน่นอนผมว่า <laughs> ยังไงใครที่ดูอยู่ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามกันด้วยนะครับกดแจ้งเตือนด้วยก็ดีนะเพราะว่าก่อนไม่ได้ลงคลิปที่แบบวันวันหนึ่ง10 คลิปอะไรอย่างนี้จนน่ารำคาญไม่ใช่นะ เนี่ย นี่เราจะถึงแล้วภูชีเพ้อนะที่เชียงรายเป็นภูชี้ดาวนะแต่ที่แม่ฮ่องสอนเราจะเป็นภูชีเพ้อนะนี่ พี่เขาบอกว่ามีค่าเข้าอุทยานอย่างนี้หรือเปล่ารถมอเตอร์ไซค์คันละ20เนาะแต่ถ้ามานอนมากลางนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะอันนี้รถเอาขึ้นด้านบนได้ไหมครับอ๋อโอเคขอบคุณครับ มีลานจอดรถอยู่ข้างบนนะฮะถามพี่เขาพี่เขาทำหน้างง <laughs> เฮ้ยมันขึ้นมาได้ไงวะทางขนาดนี้เฮ้ยที่จอดรถจอดข้างล่างแล้วเดินขึ้นนี้ไหมเนี่ยไม่มันคือการซ้อมเดี๋ยวเราจะไปกอซิโลทางแค่นี้คุณอย่าก่อน ลานกางเต็นท์อยู่ตรงนี้ผมจอดตรงนี้แหละผมว่าแล้วผมก็เดินขึ้น มาดูจากตรงนี้นะ ได้ปะวะไม่จะได้นะโอ้ย จอดนี่ดีกว่าวะตรงนู้นมันชันไปนี่แค่4 กิโลนะเว้ยเฮ้ย ดูสภาพ ไปเริ่มเดินกัน ข้างบนนะสามารถกางเต็นท์ได้นะครับ หอบจริงๆขับขึ้นมาก็ได้นะ เดินมาไกลอยู่นะ ขับขึ้นมาจอดตรงป้ายนี่เลย ยินดีต้อนรับสู่ภูชี้เพ้อนะ ภูชี้เพ้อ ฝั่งนู้น ส่วนเราจะอยู่ฝั่งนี้ ภูชี้เพ้อนะครับ เห็นทางก็ แค่เห็นทางก็ท้อแล้ว ถึงแล้ว จุดชมวิว ภูชี้เพ้อ โอ้โห ก็ว่าทำไมมันชันสูง 1,818 เมตร โอ้สูงกว่าทุ่งบัวตอง สูงกว่าดอยภูอีโค นี่
ข้างบนนี้มันจะเป็นลานกว้างๆตรงนี้นะ กว้างเยอะอยู่นะ ผมคิดว่าตรงนี้น่าจะกางเต็นท์ได้นะครับแต่ว่าข้างบนนี้อาจจะไม่ได้สะดวกสบายเหมือนตรงข้างล่างก่อนที่เราจะเดินขึ้นมานะมันจะมีห้องน้ำห้องท่าอยู่ข้างล่างนู่นแหละมีไม่รู้มีร้านค้าสวัสดิการหรือเปล่าแต่ข้างบนนี้ไม่มีอะไรเลยถ้าจะนอนก็ต้องแบกของหิ้วขึ้นมาเหนื่อยอยู่นะแต่ว่าเนี่ยครับ เหมาะกับการกินข้าวเช้าข้าวเที่ยงมากเลยตรงเนี้ยมันบรรยากาศดี ลมมันเย็นดีครับ โอเคนะสำหรับ คลิปนี้นะผมจะจบที่ตรงภูชี้เพ้อนี่นะครับแล้วก็เดี๋ยว คลิปหน้านะครับจะเดินทางกันไปต่อที่กอไซโลนะครับ ตอนแรกก็กะจะไป เหมือนจะมีถ้ำปลากอไซโลตรงนั้นอ่ะ ผมเห็นอยู่คลิปหนึ่ง คนอื่นยังไม่เคยเห็นใครไปเลยนะแต่ผมไปเห็นอยู่คลิปหนึ่งอ่ะ ไม่รู้ว่าจะทันไปหรือเปล่าต้องดูเวลาก่อน นะ ไว้เจอกันคลิปหน้า นะครับ EP ต่อไป part ต่อไปนี่แหละครับเราจะไปกอไซโลกันต่อเลยนะ สำหรับคลิปนี้ก็ นี่นะขอจบตรงภูชี้เพ้อนะครับมาแล้ว ได้มาแล้ว ทางก็อย่างนี้เลย ซ้อมมือได้ดีครับ โอเคครับ